Exercise I ค่ะ จงหาค่า x จากสัดส่วนที่กำหนดให้ ข้อนี้เป็นสัดส่วนตรง จริงๆมันก็ดูซ้ำนะ แต่ก็เออทำซะหน่อย โอเค ทวนสัดส่วนตรงด้วย ข้อนี้เขาตั้งตั้งพวกสมการสัดส่วนให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าพี่จะมาเปลี่ยนเป็น เศษส่วนแค่นั้นเอง อันนี้ทำไวนะคะ เศษส่วนเอ่อสมการแบบนี้ ตัวส่วนเนี่ยอยู่คนละฝั่งกันนะคะ ตัดข้ามกันได้เลย แต่ถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันแต่คนละบรรทัดก็ตัดได้เหมือนเป็นเศษส่วนปกติ อันนี้ฝึกตัดเลขเร็วได้เป็นห้านะคะ เร็วไหมล่ะ x บวกหนึ่งส่วนหกนะคะ เท่ากับ สี่สิบสองส่วนสามสิบหก ข้อนี้เนี่ยลองดูซิว่าสามารถตัดเร็วได้ไหม บางคนบอกว่าตัดไม่ได้ บอกว่าพี่คะนี่ไงหนูเห็นการบวกอยู่ จริงค่ะมีการบวกลบจริง แต่ว่าการบวกลบในที่นี้เนี่ย พี่จะว่ายังไงดีล่ะ มันเป็นก้อนที่เหมือนเป็นก้อนเดียวอยู่ติดกับ x ค่ะ นี่เราจะมองเป็นก้อนแบบนี้ แล้วหกเนี่ยมันหารทั้งก้อนอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยยังทำวิธีลัดได้นะคะ แต่ถ้าเกิดหนูเป็นแบบนี้ ไอ้ก้อนบวกลบเนี่ยไม่ได้อยู่ติดกับ x เห็นไหมจริงๆแล้วว่ามันแยกกัน แล้วก็เป็นก้อน x ส่วนหก แบบนี้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าแบบอันเนี้ยได้นะ ได้นะ หก หนึ่ง หก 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 สามสิบหก นะคะ แล้วก็ หก หนึ่ง หก หก เจ็ด สี่สิบสอง เร็วไหมล่ะ x บวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด x เดียวย้ายหนึ่งไปลบเหลือเป็นหกนะคะ ข้อสามค่ะ เก้า ส่วน สอง x บวกสอง เท่ากับ สามสิบหก ส่วน สิบหก ตัดตัวบนกัน เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สามสิบหก แล้วก็ สี่ หนึ่ง สี่ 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 สิบหก นะ อันนี้ได้เป็นหนึ่ง ตัวล่างพี่ดึงตัวร่วมนิดนึงค่ะ เป็นสอง วงเล็บ x บวกหนึ่ง ฝั่งขวาเหลือเป็นหนึ่งส่วนสี่ จัดการคูณไขว้ซะเลย อ่า โอเค แล้วแบบนี้ล่ะ สามารถตัดลัดได้ไหม สองกับสี่ ได้ไม่ได้ ลองเลือกมาสิคิดว่าได้ไม่ได้ ได้นะคะ เพราะว่าเรามองเป็นก้อนอย่างนี้ คูณกับก้อนอย่างนี้ อ่า มองเป็นก้อนๆแบบนี้ถือว่าตัดได้นะคะ แต่ถ้ามันเป็น สอง x บวกหนึ่ง เนี่ย มันกลายเป็นก้อนที่สองก้อนกำลังบวกกัน แบบนี้ไม่ได้ แต่อันนี้เป็นสองก้อนที่คูณกัน ถือว่าได้นะคะ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน แรกๆอาจจะยังดูไม่ค่อยเป็นไง ก็ได้เป็น สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ ค่ะ เป็น สอง เท่ากับ x บวกหนึ่งนะ แล้วก็ หนึ่ง เท่ากับ x แต่ว่าเราไม่นิยมตอบให้ x อยู่ฝั่งขวา เราก็ย้ายเป็น x เท่ากับหนึ่งนั่นเอง ทำซะเร็วเลย เพราะว่าใช้วิธีตัดเร็วมันก็เลยยิ่งเร็วนะคะ โอเค อันนี้ค่ะ พี่ใช้แม่สิบห้าตัดข้างล่าง แม่บนทำยังไงดี สี่ไปตัดสิบไม่ได้ ใช่ไหม สี่หนึ่งสี่ สี่สามสิบสอง ไม่จำเป็นว่าจะต้องตัดจนหมดนะคะ เราใช้แม่เล็กๆที่หารทั้งสองตัวก็ได้ พี่เลยใช้แม่สองแทนเป็นสองสองสี่ สองห้าสิบ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่ก็จะได้เป็นห้านะคะ ฝั่งขวาปรากฏว่ามันตัดกันได้อีกเนี่ย สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสอง ก็เลยได้ห้าเท่ากับ x เพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับ ห้า นั่นเอง ข้อห้า สี่สิบ ส่วนสามสิบสองค่ะ เท่ากับสิบส่วน x อันนี้ข้างบนตัดได้เลย สิบ หนึ่ง สิบ สิบ สี่ สี่สิบ นะคะ แล้วก็สี่ตัดสามสิบสองได้แปดเนาะ คูณไขว้เป็น x เท่ากับแปดค่ะ รู้ยังว่าทำไมบางคนทำสมการเร็ว เพราะเขามีเทคนิคแบบนี้นี่แหละ งั้นเราก็เอาไปใช้ด้วยนะคะ เวลาทำข้อสอบเนี่ยจะได้เสร็จเร็วๆ บางคนมีปัญหาทำได้ช้ามาก เพราะว่าเราอาจจะไม่รู้วิธีคิดเร็วบางอย่างเนาะ แค่นั้นเอง แบบนี้ตัดกันได้ไหม เห็นตัวนี้เนี่ยมีมีลบอยู่ พี่บอกว่าถ้ามีบวกลบจะตัดกันไม่ได้ ตัดกันได้ เพราะว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้เราควรจะมองเป็นก้อนๆนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นก้อนนี้กับก้อนนี้หารกันอยู่ อ่า แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะ หนูจะได้ว่าเป็นก้อนนี้กับก้อนนี้บวกลบกัน อ่า ถ้าเป็นก้อนๆบวกลบกันแบบนี้ไม่ได้ โอเค มองเป็นก้อนนะคะ ก็เอา แปด หนึ่ง แปด แปด ห้า สี่สิบ เนาะ มีอะไรตัดกันอีกได้ไหม ตัดข้ามอย่างนี้ได้ไหม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ไม่ได้นะคะ ถ้าอยู่คนละฝั่งคนละบรรทัดห้ามตัดนะคะ ที่เหลือคูณไขว้เป็น เจ็ด เอ็กซ์ ลบสิบ ค่ะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า เจ็ด เอ็กซ์ เท่ากับ อ่า สามสิบห้า สามสิบห้า มาจาก ยี่สิบห้า บวกสิบ ที่ย้ายมาบวกนะคะ แล้วก็ x เดียวเท่ากับ สามสิบห้า นะคะ ก็ตัดไป เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ห้า ไง โอเค เสร็จแล้ว หก ข้อ ทำไม่ถึง ห้า นาทีไวไหมล่ะ สัดส่วนหรืออัตราส่วนแบบนี้เนี่ย ถ้าตั้งสมการรู้วิธีคิดทำได้เร็วเลย